สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพระมหากษัตริย์ในสมัยอาณาจักรอยุธยานะคะสำหรับคลิปนี้เราจะเรียนรู้กันตั้งแต่พระราชประวัติของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จนกระทั่งถึงสิ้นสุดอาณาจักรอยุธยากันเลยค่ะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งอาณาจักรอยุธยาค่ะ และเป็นลำดับสุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททอง ท่านเป็นพระโอรสของพระเจ้าปราสาททองนะคะ เป็นน้องชายต่างมารดาของเจ้าฟ้าชัย ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์แห่งอยุธยาลำดับที่ ยี่สิบห้าท่านได้ครองราชย์ต่อจากอาของท่านนะคะ นั่นก็คือพระศรีธรรมราชา ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งอยุธยาลำดับที่ ยี่สิบหก เรามาชมเรื่องราวในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกันนะคะ ว่ามีเรื่องราวอย่างไรบ้างนะคะ ในยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เราได้มีเมืองหลวงสองแห่งด้วยกันนะคะ นอกจากอยุธยาแล้ว เราก็ยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมืองละโว หรือในปัจจุบันนี้เราจะเรียกว่าเมืองลพบุรีค่ะ ซึ่งพระนารายณ์นะคะ ได้สร้างเมืองลพบุรีให้เป็นราชธานีอีกแห่งหนึ่ง เพื่อป้องกันการกบฏจากการเปลี่ยนราชวงศ์นั่นเองค่ะ และก็ยังป้องกันการกบฏจากชาวตะวันตก ซึ่งในขณะนั้นก็ได้เข้ามาทำการค้าขายและมีบทบาทอยู่ในราชสำนักด้วยนั่นเองค่ะ ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เป็นยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถือว่าอยุธยาในยุคนั้นนะคะ ติดอันดับต้นๆแห่งเอเชียเลยนะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ท่านมิได้มีพระราชโอรสนะคะ มีเพียงพระราชธิดานั่นก็คือ เจ้าฟ้าสุดาวดี เป็นที่โปรดปรานของพระราชบิดา หรือของพระนารายณ์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่าผู้ใดนะคะ ได้อภิเษกสมรส กับเจ้าฟ้าพระองค์นี้แล้วก็ ก็ย่อมมีสิทธิอำนาจนะคะ เหนือราชบัลลังก์ขึ้นมาเลยล่ะค่ะ แต่นะคะ ตามหลักฐานนะคะ แล้วก็ประวัติศาสตร์นะคะ ก็ได้มีการสันนิษฐานว่านะคะ พระองค์มีพระราชโอรสลับด้วยนะคะ นั่นก็คือหลวงสรศักดิ์ค่ะ ซึ่งหลวงสรศักดิ์เนี่ยเดิมแล้วนะคะ ชื่อว่ามะเดื่อนะคะ สันนิษฐานว่าได้เกิดจากพระราชธิดานะคะของเจ้าเมืองเชียงใหม่นะคะ เมื่อครั้งที่พระนารายณ์ได้ไปทำศึกช่วยเมืองเชียงใหม่นะคะ เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ได้ยกพระราชธิดาให้เป็นพระสนมนั่นเองนะคะ ภายหลังนะคะ ท่านได้ยกพระราชธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่พระองค์นั้นนะคะ พร้อมด้วยบุตรในครรภ์นะคะ ให้กับพระยาสุรสีห์นะคะ ซึ่งพระยาสุรสีห์เนี่ยต่อมาก็คือ พระเพทราชานะคะ ให้พระยาสุรสีห์นะคะ ดูแล ซึ่งต่อมานะคะ นายมะเดื่อนี้นะคะ ก็ได้ รับราชการอยู่ในวังด้วยนะคะ ซึ่งพระเพทราชาคนนี้นะคะ ที่ คุณครูได้กล่าวถึงนะคะ ในภายหลังช่วงตอนปลายในสมัยพระนารายณ์นะคะ ก็ได้ว่าราชการแทนพระนารายณ์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงตอนปลายสมัยของพระนารายณ์นะคะ นอกจากท่านจะไปอยู่ละโวแล้วนะคะ ท่านก็ทรงประชวรนะคะ พระเพทราชาถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ท่านไว้พระทัยให้ว่าราชการแทนที่อยุธยานั่นเองค่ะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ท่านทรงพระปรีชาสามารถในเรื่องของความยิ่งใหญ่และความรุ่งเรืองให้แก่กรุงศรีอยุธยาเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่และหัวเมืองพม่าอีกหลายๆแห่งนะคะ แล้วก็ได้อาณาเขตมานะคะ อย่างเช่นเมืองเมาะตะมะ เมืองซีเรียมนะคะ เมืองย่างกุ้ง เมืองหงสาวดีนะคะ ในยุคนั้นก็เป็นของกรุงศรีอยุธยา โดยที่การยกทัพแต่ละครั้งนะคะ ก็มีบุคคลสำคัญที่เราจะไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าพระยาโกษาธิบดีนะคะ หรือชื่อเก่าของท่านก็คือชื่อว่าเหล็กนั่นเองค่ะ ท่านก็จะดูแลในเรื่องของพระคลังนะคะ หรือว่า ในเรื่องของการเก็บภาษีหรือว่าเงินต่างๆของ อยุธยานั่นเอง พระยาโกษาธิบดีเหล็กนี่นะคะ ก็เป็นบุตรของแม่นมพระนารายณ์มหาราชนั่นเองค่ะ ว่าก็วิ่งเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงท้ายนะคะ พระยาโกษาธิบดีเหล็ก ก็ถูกเฆี่ยนด้วยไม้ไหวจนท่านนะคะเสียใจและตรอมใจสิ้นชีวิตไปนะคะ สาเหตุนะคะตามข้อสันนิษฐานตามหลักฐานนะคะ เกิดจากเพราะว่าเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กนะคะ ไม่เห็นด้วยกับการสร้างป้อมปราการนะคะ และก็มีบันทึกจากชาวฝรั่งเศสที่มามีบทบาทในยุคนั้นนะคะว่า เจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กนี่นะคะ รับสินบนนะคะจากการไม่สร้างป้อมปราการนะคะ เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ ช่าง ถ้าปัจจุบันก็ประมาณ สี่พัน บาทค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็ยังมีความสามารถทางด้านการค้ากับต่างประเทศด้วยนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่าในยุคนั้นนะคะ ก็มีชาวต่างชาตินะคะ และชาวตะวันตกเข้ามามีบทบาทในราชสำนักมากขึ้นแล้วนะคะ โดยที่มีการติดต่อทางด้านการค้าและการทูตกับต่างประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีเจ้าพระยาวิชเยนนะคะ หรือ ชื่อเดิมก็คือคอนสแตนตินฟอลคอนนั่นเองค่ะ โดยทางด้านการค้านะคะ ก็มีเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานนะคะ เป็นเอกอัครราชทูตคนสำคัญนะคะ เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีนะคะ กับราชสำนักฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานนะคะ ก็เป็นพี่น้องกับเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็กนั่นเองนะคะ โดยที่ในยุคของพระนารายณ์มหาราชนะคะ ท่านก็มีความเต็มพระทัยนะคะ ที่จะเจริญสัมพันธไมตรี กับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสนะคะ เนื่องจากณตอนนั้นนะคะ อยุธยา ได้มีปัญหากับพ่อค้าชาวฮอลันดานะคะ เรื่องการเดินเรือนะคะ แล้วก็ขัดขวางมิให้เรือสินค้าอื่นๆเข้ามาค้าขายในอยุธยาได้นะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ให้ฮอลันดาเกิดความเกรงขามในอยุธยา ท่านก็จึงสร้างสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส ก็คือพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ณขณะนั้นนะคะ แต่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะคะ มีพระราโชบายหรือว่ามีแนวคิดนะคะ ที่ต้องการจะให้สมเด็จพระนารายณ์และประชาชนชาวไทยนับถือศาสนาคริสต์หรือว่าคริสตศาสนานั่นเองค่ะ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะคะ จะมุ่งเน้นในเรื่องของการเผยแผ่ศาสนามากกว่าในเรื่องของการค้านะคะ แต่ในณขณะนั้นสมเด็จพระนารายณ์นะคะ ท่านก็ได้มีปฏิภาณไหวพริบในการปฏิเสธไปอย่างนอบน้อมนะคะ ทำให้พระเจ้าหลุยที่สิบสี่มีได้เกิดขุ่นเคืองพระทัยใดๆ จากการที่เราเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกนะคะ ทำให้ในยุคนั้นเราได้สิ่งใหม่ๆนะคะ ที่เรานำมาพัฒนาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กล้องดูดาวนะคะ เราก็ได้รับมาจากเขา การสร้างน้ำพุนะคะ ที่ในอดีตเราก็จะยังไม่รู้จักน้ำพุที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีการวางระบบน้ำในเขตพระราชวัง ซึ่งเป็นแนวทางในการวางระบบน้ำประปาในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะ ในยุคนั้นก็ยังมีกวีที่มีชื่อเสียงที่นักเรียนควรรู้จัก ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่น พระโหราธิบดีนะคะ ท่านเป็นพระมหาราชครูหรือว่าเป็นครูของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ เป็นผู้ประพันธ์หนังสือเรียนภาษาไทยเล่มแรก ซึ่งชื่อว่าหนังสือจินดามณีค่ะ ซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดแห่งหนังสือเรียนจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชของราชทั้งหมด สามสิบสอง ปีนะคะ และก็เป็นพระองค์สุดท้าย ถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์ปราสาททองนะคะ และก็ต่อมานะคะ เป็นราชวงศ์ถัดไป และราชวงศ์สุดท้ายนะคะ ก็คือราชวงศ์บ้านโพหลวงค่ะ โดยสมเด็จพระเพทราชานะคะ เป็นผู้ที่เลี้ยงดูพระโอรสลับๆของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ พระเพทราชานะคะ เป็นกษัตริย์แห่งอยุธยาลำดับที่ ยี่สิบแปด นะคะ และท่านนะคะ ก็ยังเป็นผู้รักษาราชการแทนสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อครั้งที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จไปประทับณเมืองละโวหรือว่าลพบุรีนะคะ แล้วก็เป็นผู้รักษาราชการสมเด็จพระนารายณ์ในช่วงตอนปลายรัชกาล เมื่อครั้งสมเด็จพระนารายณ์ประชวรด้วยนั่นเองค่ะ เดิมทีนะคะ ก่อนที่สมเด็จพระเพทราชาจะขึ้นเป็นกษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบแปด นะคะ ท่านก็ได้สำเร็จโทษนะคะ พระอนุชาของสมเด็จพระนารายณ์รวมถึงพระโอรสบุญธรรมของสมเด็จพระนารายณ์ด้วยนะคะ ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์ก็มีพระโอรสบุญธรรมชื่อว่าพระปีนะคะ ในขณะนั้นนะคะ สมเด็จพระเพทราชาก็วางแผนกับหลวงสรศักดิ์นะคะ เพื่อสำเร็จโทษพระอนุชาและพระโอรสบุญธรรมของพระนารายณ์ พระเพทราชานะคะ ก็ได้ครองราชย์ไป สิบห้า ปีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สมเด็จพระสันเพชรที่แปดก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ สมเด็จพระสันเพชรที่แปดนะคะ ท่านครูเอ่ยพระนามนี้นักเรียนก็จะไม่คุ้นนะคะ ท่านก็คือคนเดียวกับหลวงสรศักดิ์นะคะ พระเจ้าสุริเยนทราธิบดีนะคะ หรือพระเจ้าเสือนะคะ ชื่อทั้งหมดนี้ก็เป็นพระนามของสมเด็จพระสันเพชรที่แปดนั่นเองค่ะ สมเด็จพระสันเพชรที่แปดนะคะ ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ เพราะว่าณตอนที่ท่านถูกเลี้ยงดูมานะคะ ท่านอยู่ในราชวงศ์บ้านภูหลวงนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บุตรจริงๆของพระเพทราชาก็ตามนะคะ ท่านก็มีพระโอรสนะคะ สองพระองค์ก็คือเจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพร เมื่อพระสันเพชรที่แปดครองราชย์ได้เพียงห้าปีนะคะ พระเจ้าฟ้าเพชรค่ะ ซึ่งเป็นพระโอรสก็ได้ขึ้นครองราชย์มีพระนามว่าสมเด็จพระสรรเพชญที่เก้า เป็นกษัตริย์แห่งอยุธยาลำดับที่สามสิบค่ะ โดยเจ้าฟ้าเพชร มี พระโอรสและพระธิดารวมกันเก้าพระองค์นะคะ แต่ท่านได้แต่งตั้งเจ้าฟ้าพรซึ่งเป็นน้องชาย เป็นมหาอุปราช ก็คือเป็นรัชทายาทที่จะขึ้นครองราชย์ต่อไป แต่เมื่อท่านนะคะ เจ้าฟ้าเพชรนะคะ เมื่อพระองค์ทรงประชวร พระองค์ก็ได้กลับพระทัยนะคะ มิได้อยากให้น้องชายหรือพระอนุชาเป็นมหาอุปราชแล้ว ตั้งใจจะยกราชสมบัติให้แค่พระโอรสก็คือเจ้าฟ้าอภัยนะคะ ทำให้เจ้าฟ้าพรซึ่งเป็นน้องชายที่เคยเป็นมหาอุปราช ไม่ยินยอมในเรื่องราวเหล่านี้จึงเกิดการแย่งชิง สุดท้ายเจ้าฟ้าอภัยซึ่งเป็นพระโอรสจึงถูกสำเร็จโทษไปนั่นเองนะคะทำให้เจ้าฟ้าพรซึ่งเป็นพระอนุชาของเจ้าฟ้าเพชรได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ลำดับที่สามสิบเอ็ดแห่งอาณาจักรอยุธยา พระนามว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในยุคนี้นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจะเน้นในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในยุคนี้มีขุนนางที่เป็นบุคคลสำคัญสำคัญนะคะ ที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ในเวลาถัดมา หลายพระองค์ด้วยกันนะคะ อย่างเช่น สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นต้นค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ครองราชย์ถึง ยี่สิบหก ปีนะคะ หลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่ สามสิบสอง แต่สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ซึ่งเป็นพระโอรสนะคะ ครองราชย์ในเวลาอันสั้นซึ่งไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนนะคะ เหตุผลที่พระเจ้าอุทุมพรทรงครองราชย์ในเวลาอันสั้น เพราะว่าพระเชษฐาของท่านค่ะ หรือว่าพี่ชายนะคะ ก็คือพระเจ้าเอกทัตเนี่ย ก็ทรงมีความปรารถนาในราชสมบัติเช่นกัน จึงเสด็จประทับณพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ ซึ่งเป็นพระที่นั่งของ พระมหากษัตริย์ พระเจ้าอุทุมพรนะคะ ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรกับพระเชษฐา จึงสละราชสมบัติให้กับพระเจ้าเอกทัตและท่านก็ออกผนวดนั่นเองค่ะ ทำให้พระเจ้าเอกทัตได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยาเป็นลำดับสุดท้ายนั่นก็คือลำดับที่สามสิบสามค่ะใช้พระนามว่าสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ ซึ่งในขณะที่พระเจ้าเอกทัตครองราชย์อยู่นะคะเมื่อเกิดศึกสงครามท่านก็จะไปเชิญพระเจ้าอุทุมพรมาช่วยวางแผนในการรบนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะเมื่อมีสงครามขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับพม่าพระเจ้าอุทุมพรนะคะมิได้ยอมที่จะออกจากการผนวดมาช่วยบัญชาการรบแล้วนะคะแม้ว่ากรุงศรีอยุธยานะคะจะมีความเข้มแข็งแค่ไหนแต่ในครั้งนั้นกรุงศรีอยุธยาได้เสียกรุงเป็นครั้งที่สองแก่พม่าและตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าค่ะ ซึ่งถึงจุดนี้นะคะก็ถือเป็นการสิ้นสุดอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ในพระมหากษัตริย์ลำดับที่สามสิบสามและก็จะเข้าสู่อาณาจักรถัดไปนะคะนั่นก็คืออาณาจักร ธนบุรีนั่นเองค่ะสำหรับอาณาจักรกรุงธนบุรีนะคะก็ขอให้นักเรียนได้ติดตามในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูก็คงจะจบเรื่องราวอาณาจักรอยุธยาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ